มีการแสดงนิทรรศการ
ค่ะก็จะมี
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของการจัดงาน BOI Fair นะคะ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ และโครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านนะคะ ที่จะนำมาเผยแพร่ถึงกิจกรรมต่างๆที่ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็จะมีการออกแบบแลนด์มาร์คของงานนั้นจะมีการเชื่อมโยงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายนะคะ เพื่อให้ปวงชนชาวไทยนั้นได้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข
เป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน